ไม่ต้องกลัวหรอกเจ้ากวางน้อย ข้าจะพาเจ้าไปหาพ่อแม่เอง <laughs> มุกมิกตัวสั่น ไม่รู้จะทำยังไงดี แต่ในเวลาเดียวกัน เจ้ามอมกับเจ้าแมมก็กำลังออกตามหาลูกอย่างสุดกำลัง เจ้ามอมใช้ความคิด มองรอยเท้าเล็กๆของลูกบนพื้นดิน เจ้าแมมส่งเสียงเรียก มุกมิก อยู่ไหนลูก เมื่อทั้งสองเจอตัวมุกมิกที่กำลังถูกเสือโคร่งล้อมไว้ เจ้ามอมยืนขวางทันที อย่ามาแตะต้องลูกของข้าเด็ดขาด เจ้าแหม่มก็กระโดดพลางส่งเสียงดังเพื่อเบี่ยงความสนใจ มุกมิก วิ่งไปทางนี้ลูก เพนเนิน มุกมิกวิ่งสุดแรง เสือโคร่งพยายามไล่ แต่เจอมอมกับแมมช่วยกันขัดขวาง จนในที่สุดเสือโคร่งก็เหนื่อยและยอมถอยไป